แทงเข้าไป เลือดสดๆ มาชิมด้วยกันครับผม อือหือ อือหือ สวัสดีครับผม วันนี้ อยู่กับยิม ชาแนลครับผม เดี๋ยววันนี้ไม่มีอะไรมาก พาพี่ๆน้องๆมาชิม ไอ้เนื้อดิบกันครับผมวันนี้มีหลายเมนู เดี๋ยวเราจะ อ่าทำเป็นต้มขมนะครับ แล้วก็ อ่าทำเป็นลาบดิบแล้วก็ซอยจุนะครับผม เดี๋ยวมาหั่นเนื้อก่อน นี่ครับ เนื้อแดงๆนะครับผม คัดสรรมาจากร้านเดิม นี่ครับ เนื้อเขาสะอาดมาก เดี๋ยวนี้จะหั่น เป็นไอ้ทำต้มขมกันนะครับ วันนี้มีพ่อครัวมาอยู่ครับ วันนี้ไม่ได้ทำเองครับ วันนี้ มีพ่อครัวจากเพชรบูรณ์มาอยู่ ก่อนอื่นนะครับนี่ครับ เพี้ย ที่เพี้ยควายนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาต้มกันก่อน เราไม่ต้องตัดครับเนี่ย นี่เลย โอ้ เอาออกไปเอาออกมาเดี๋ยวมันจะพุ่งใส่หน้าครับผม นะ ลงไป อืม นี่ครับเพี้ยขมๆนี่นะครับ ของดีเลย ไม่ต้องห่วงครับขมถึงไส้นะเนี่ย มา ใส่ไป นี่ครับ ต้มไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปกรองอีกทีนึง เดี๋ยวเราต้มแค่พอเดือดๆนะครับเนี่ย บางร้านเขาไม่ให้มานะครับเนี่ย หรือถ้าเราไม่ไปซื้อตอนเช้ามัน มันจะเสียไอ้เพี้ยตัวเนี้ยมันจะเหม็น แต่ตอนเนี้ย ดูกลิ่นไอออกมานี่ หอมฟุ้งเลยครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวหลังหลังจากที่ว่าเรา ต้มเพี้ยกันมาแล้ว เดี๋ยวเรา มากรองพวกเศษ ขี้เพี้ยมันออกก่อน นี่ นี่แหละครับของดีเลย
เอา
สุดยอด
เอาวางให้วางให้
โอเค
วางเลยวางนี่เลย
เนี่ยครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาซอยจุกันวันนี้ เริ่ม เริ่มต้นก็เดี๋ยวเรามาทำ อ่าน้ำจิ้ม แจ่วขมก่อนนะครับ อันนี้ก็ เป็น เพี้ยที่เรา ต้มมาเมื่อกี้ กรองเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ก็นี่ครับ สดสด เนื้อวัวสดสด อันนี้ก็เป็นอ่า เป็นบี เนี่ยขมหนักกว่าไอ้ที่เราต้มมาอีกนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะมาปรุง มาปรุงน้ำจิ้มซอยจุกันวันนี้ มา อ่ะเริ่มต้น ใส่พริกป่นก่อนนะครับ
วางด้วยเกลือ
พริกป่น ตามด้วยเกลือครับเกลือเข้าไปนิดหน่อย มา อันนี้ผงนัวครับผม ใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับเนี่ย นี่ข้าวคั่วเรา นี่ตำเองนะครับ เวลาเราทำลาบเราจะไม่ ไม่ซื้อ เราจะเอาข้าวเหนียวมาคั่วแล้วก็ ตำ ให้ละเอียดนะครับผม
เจ้าขมก็นี่ใส่ดีลงไป
นี่ นี่ครับใส่เข้าไป ใส่ไปต้นหอม นี่นะครับสุดยอดแล้ว นะ ลองเลย ดูครับน้ำจิ้ม สุดยอด มาเดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อกันก่อนนี่ครับหลังจากที่เรา ทำ เจียวขมมาเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มา จัดเลย ลองดูกัน เนี่ยเอาคำโตๆอย่างนี้เลย สุดยอด อันนี้ตับ พอดีไปช้าหน่อยตับมันมันได้น้อย นี่ครับ อือหือ อืม แต่เนื้อมันแดงมากเลยนะ อืม เอาไป ชิมชิม นี่เลยคุยคำโตๆนี่เลย มา มาชิมด้วยกันครับผม อือหือ อือหือ
อืม
อืม มะระขี้นกอ่ะ ชดขมชนขมแล้วใช่ไหม นี่เลย อือหือ
อื มเป็นไงครับเป็นไงครับ
เยอะนะ
ขอเอา
มาเอฟบ้าง
เอาดิบๆดีกว่าเอาสุกๆดีกว่า
อืม นี่แหละตับหวาน ตับหวานไป อืม สุดยอด ผักกับนะ
มาแล้วฝูงบินต่ำ
อืม ใครทำน้ำจิ้มอร่อยมากเลย
ก็ครัวระดับนี้
แล้วก็เป็น เมนูพื้นบ้าน ขอโทษคนที่ ไม่กินดิบนะครับผม นี่ครับเป็นเมนูอร่อย อาหารสิงโต ถือว่าสุดยอด
แม่ถามคือ
เดี๋ยว มาครับหลังเมนูซอยจุอันนี้เรามาทำเมนูก้อยต่อ เนื้อหนึ่งโลจัดได้สามเมนูครับวันนี้ มา
มีการคนลาบ
เมนูต่อไปครับผม อันนี้ทำก้อย
ใส่เกลือ
เนื้อเราซื้อมาเยอะเราทำหลายเมนูครับวันนี้ เริ่มจากเกลือก่อนนะครับอันนี้เราก็ซอยเรียบร้อยแล้วไปพริกป่นเข้าไป พริกป่นเข้าไป อันนี้ ผงนัวอีกแล้วครับ <laughs> โอ้โห ขาวเลยครับ ไป ไป แทงเข้าไป เลือดสดๆอืม แทงอีก เออ เชฟเบิร์ดใส่หมดเลยไหมเนี่ยเลือดเนี่ย
เอาใส่ต้มหน่อยนะ
เออ อ่า มาโอ้ย
โอ้สีสวย
สีสวยมากสีสวยงาม
อืม ขาดไม่ได้
ทำไม่ได้อันนี้ บีโอ้โหโจกเข้าไป
เอาใส่ต้มหน่อยนึง
อืม เอาพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเลือดมัน หายหมด อืม
เอาเลือดอีกไหม
ยอด เอาเลือดอีก แทงบนเออแทงไป ไป โอเค เรามีเชฟมือดีครับไม่ต้องห่วงครับวันนี้
เอาใส่ต้มเลย
แซ่บแน่นอน ต้นหอมนี่เราจะใส่ที่หลังใช่ไหม
นี่หอมใส่ก่อนเลย ฟับ
ปึ๊บเข้าไป
โรยเข้าไป ใส่เข้าไป
เรียบร้อย คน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  อือหือ โอ้แดงสะใจอ่ะ นี่มันต้องชิม อืม สุดยอดสุดยอด อืม ยอด
เอาชิมก่อน เลยใส่ข้าวคั่วให้
อืม
เอายัง
อืม
ขาดจางขาดเค็ม
ลงดีลงดี
เอานะ
ไป ใส่ขั้วไป
ข้าวคั่วโรยตามหลังครับ
อื มสุดยอด คนอีกทีเป็นอันเสร็จพิธี
ใช่
เดี๋ยวเรามาชิมกัน
ข้าวคั่วมันต้องใส่ทีหลังนะหอมมากเนี่ย
เนี่ยเราตำเองกับมือมา ลาบลง ลาบลงจานก่อน อืม มา กินพร้อมกันทีนี้ โอเคครับผม หลังจากที่ว่าเรา อ่าทำลาบเนื้อแล้วก็ต้ม อันนี้ทำสุกนะครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ชิม
เดี๋ยว มากินพร้อมกันเลย มาพี่ๆน้องทุกคนกินข้าวพร้อมกันครับ นี่ครับ ข้าวคำโอ๊ะโอ๊ะ คำโตโต อืม อืม
อืม
ยอด อืม อันนี้ ต้มขม เราตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงนึง เราดูว่า มันจะ เปื่อยขนาดไหน อืม ร้อน <laughs> อร่อยครับ อร่อย อันนี้จะเป็น เนื้อ กับเครื่องใน ต้มผสมกัน เป็นการทำอาหารสูตรบ้านๆ อืม อันนี้คั่วไหม
ว่า ลาบสุกลาบสุก
อืม
เนี่ย อืม
อันนี้ จะเป็นลาบอันนี้แหละ แต่ว่า เอามา
คั่วให้สุก
คั่วให้สุกอีกทีนึง อืม
อืมกินแค่ไหม
อืม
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 กะไป บับ ปัดงั้น
เนาะ อืม เอาตากล้องน่าจะหิวแล้วตากล้อง
นี่แหละครับคือน้ำลายเอื้อกๆแล้ว
อืม อร่อยเมนูวันนี้ใช้ได้ เดี๋ยวร้อนหน่อย โอเคครับวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ ก็ฝากพี่ๆน้องๆ ติดตามยิม ชาแนลด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้ขอปิดคลิปประมาณนี้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มามือ